เออเรียบร้อยครับ นี่เข้าหมดแล้ว อ๋อ is over เกมจบแล้วนะเพื่อน โทจิอย่า เออ นี่ฉันจะฆ่าแกจ้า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 โนบาระโอ้โหโดนเข้าไป แข็งนี่เลยครับสวย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen Cursed Clash นะท่านผู้ชมนะเออก็อันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะที่จริงเกมนี้มันมีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันนะบนคอมนะฮะท่านผู้ชมตอนนั้นผมซื้อแบบ Nintendo ไว้เนาะอันนี้ผมซื้อแบบคอมมาแล้วนะครับคุณดูก็เราจะมาเล่นนี่โทจิฟูชิโงโร่กับเมงูมิฟูชิโงโร่นะเออคู่พ่อลูกนะฮะเจอกับเจ้าตัวอิตารุริยูจิกับโกโจซาโตรุอ่านะท่านผู้ชมนะโกโจซาโตรุเนี่ยจะเป็นร่างตอนที่เป็นครูแล้วนะท่านผู้ชมมาเราจะมาลุยกันเลยดีกว่าไป let's go อ่าไสยเวทอย่างนั้นเหรอฉันจะจัดการแกเองโกโจ วู้ฮู้ มาเว้ย เอาล่ะจริงๆผมลืม skill ไปหมดแล้วไม่รู้กดอะไรบ้างนะคนดูนะ เนี่ย ไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้หรอกฉันจะจบมันที่ตรงนี้ โอเคนี่คู่พ่อลูกครับคนดูโคตรแอคอะ <laughs> มาเว้ย เอาเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวคนดูแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยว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  ย้อนกลับไปใหม่ก่อน มาคนดูเอาใหม่เมื่อกี้นี้ผมไปปั๊บเป็น ซี พี ยู ไว้นะครับมันเล่นเองนะ <laughs> ปรับให้มันเป็นบอสไว้มานี่เดี๋ยวผมจะลงไปลุยเองอย่า มา โอเคกดอะไรกระโดดวะคนดูลืมไปหมดแล้วกด X โอเค กด Y โอเค เอาเลือกได้นะครับคู่ต่อสู้นี่อิตารุริยูจิสวยสวย ย่าย่า ย่าโดนเข้าไปโกโจ เนี่ยมันชอบมีตัวเผือกนะคนดู อืออือ อืออุ้ยอุ้ยอุ้ยโห เอาว่ะผมต้องเก็บพลังไสยเวทก่อนนะ อือสวย นี่แหละ อืออือ สวยอืออือ เอาเว้ย สวยโอ้ยโดนไอ้คู่นี้มา เก็บ skill ไว้ก่อน ไสยเวท นี่แน่นี่แน่ไสยเวทเวลสองแล้วคนดูโอเคสวย สวยเวลสองแล้ว สวยเสริมมาสักหน่อย อืออือเดี๋ยวสวยเวลสามแล้วอือ เอาเว้ยอู้ กด อาร์ บี กับ อาร์ ที พร้อมกันนะคนดูนะสวยนี่เรียบร้อย เฮ้ยไม่โดนหรอวะเออ เฮ้ยมันโห นี่โกโจโกโจซาโตรุ เออยังไงล่ะเรียบร้อยครับทีมเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวผิดตัวผิดตัว เอออื้ออื้อเข้าครับ skill สวยเรียบร้อยนี่แน่ติด combo โอ้โหโคตรได้คนดูเอาอีกรอบนึง โอ้ โห ดีนะมันไม่เอามูราสกิมา สงสัยผมต้องรื้อฟื้น skill ว่ะคนดู นี่นี่ สวยอื้ออื้อ เอาว่ะ นี่อุ้ยโห สวยสวย นี่นี่นี่ มาดิ โอ้ยวืดว่ะคนดูตรง skill วืด โอ้ มาดิ โอ้ยโอ้โหอือ อืมฉากนี้ฉากนี้ช็อตนี้ช็อตนี้เอาสิไงล่ะมาดิ โทจิเรา นี่เรียบร้อย สวยครับ อุ้ยนี่อื้ออื้อ เพียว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 สวยเก็บสองครับคนดู สวย โอ้โห เรียบร้อยครับ อุ้ยเฮ้อ นี่นี่ โดนเรียบร้อยครับ ซาโตรุโกโจ เออ เว้ย อือ เฮ้ยมูราสกิโอ้โหเกือบ เกือบโดนนี่เรียบร้อย นี่เดี๋ยวประสานกันเลยครับ โคตรตึงสงสัยผมต้องไปนั่งซ้อมมาว่ะคนดูว่าตัวมันใช้ skill อะไรบ้างนะลืมไปหมดแล้วนะครับ เปิดเปิดไอ้ skill ไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้ลืมลืม ดู detail score ดิ โอเค สวยครับ เอาใหม่เอาใหม่นะผมเปลี่ยนด่านก่อนนะท่านผู้ชมนะ เปลี่ยนด่านก่อนโอเค Shopping Arcade มันจะมีด่านหนึ่งนะนี่จูจูสึไฮกาวโอเคอันนี้แหละ สวยไป คนดูเดี๋ยวฝั่งนู้นผมให้มันเอ่อ random ตัวก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวนะ มัน random ตัวมา โอเค อาร์ บี นี่ให้มัน random ตัวนะครับ ไปทีนี้ มาคู่พ่อลูกเราครับ คนดูไป let's go
いろいろ設定できるみたいだな。
ลุย
特訓開始だな。
ยูฮู นี่โอ้โหฟูชิงโงโร่ตอนหนุ่มซะด้วยไอตอนเด็กซะด้วยไอตอนแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยชุด กับไอฮานามินะผมจำไม่ติดผิดมันน่าจะชื่อฮานามิใช่ไหมคู่พี่น้องคันคำสาป
恨みはねえな。ここで
เอาอะ นี่คนรอ กับลูกชายโนตรึง เย้
給料分は働いてやるよ。
ไปลุย เว้ยผมเอาอันนี้มาอีกแล้วคนดูผมชอบกดเป็นบอทมาแป๊บนึงนะ
好きなキャラクターを選んでくれ。
โอเค save เดี๋ยวผมมาดู command list ก่อนนะ อ่า skill นะครับ X เป็น slash Y ไปตรงนี้ โอเค Y เป็นโจมตีแรงนะ เป็น heavy หน่อยนะครับ B เป็น movement นะครับ movement speed A R B เหรอ อาร์ บี เป็น skill นะ มันจะมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะ physical ตัวนี้นะ เอ่อใช้แต่ physical นี่มา แล้วเราจะเปิด ulti ยังไงวะ อาร์ ที กับ อาร์ บี อาร์ ที เป็นเลเวลสามนะท่านผู้ชมนะ โอเค แอล ที กัน อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วแป๊บหนึ่งนะคนดูนะ ผมไปเอาจอยที่มันนั่นมาก่อน ดูจอยก่อนดูดูดูอันนี้ก่อนนะไอ้ skill มันนะครับ โอเค อันนี้ skill หลักมันจะเป็น อาร์ ที จะอยู่ด้านล่าง อ่าแล้วก็มีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามโอเคถ้ากดพร้อมกันมันจะเป็นการใช้แบบ โอเคพลังสวรรค์นี่ว่า หอกดึงหอกพลังสวรรค์มาใช้นี่ว่าโอเค เข้าใจแล้ว อาร์ ที ตรงนี้ สวยไปทีนี้ ถ้าเป็นโกโจผมใช้ skill มันได้อยู่ผมจำได้นะครับนี่มาดิเฮ้ย น้องมากิชื่อว่าอะไรวะผมจำชื่อไม่ได้กับไอโจโซนะนี่ อ๋อดีอ๋อดี จะจัดการนายเอง
恨みは命乞いするなら今のうちだぜ。
ไป
踏み込む。
เยอะสวย
叩いたな。
อือโจโซโจโซ
分かってんじゃん。
สวยสวย นี่นี่
こけしら
โจโซอุ้ยโจโซแม่งกันจัดอะคนดู
ほら。
อุ้ยโอ้โหโดนพลังเลือด เออนี่นี่ นี่โคตรนัวคนดู
大したねじ
อุ้ยโอ้โห สวยครับ นี่แน่นี่แน่คอมโบปกติครับสวย พุ่งเข้าไปครับกด B พุ่งเร็ว โอ้ยโอ้ยโจโซแม่งโหดจังวะเออ เอ้ยทำไมโจโซมันโหดจังเลยวะ เออเออ นี่แน่โดนครับสวย โคตรตึง อุ้ย โดนแล้วคนดู ดีนะมันไม่ skill ซ้ำ โอ้โอ้ มาดิ นี่แน่โดนโจโซโจโซเรียบร้อย เอาวะ โอ้ โดนปืนใครวะ นี่นี่เอาสิสวย มาวะ สวยเรียบร้อยครับ โอ้ นี่เรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหโดนหมัดโดนปืนนี้ เออโดนครับดาบสวรรค์นี่แน่นี่แน่โอ้โหคอมโบปกติพอครับพลังกายภาพ นี่ สวยสวยสวย มาดัก นี่ยังหรอกนะอืออืออือสวยอือ เอาดิ เก็บพลังไว้ครับ อุ้ยโห ปืนแม่งปืนแม่งโคตรเกรียนน่ะ ปิ้วปิ้วสวย นี่เนี่ยโดนครับอืมผมรู้คอมโบแล้วคนดู <laughs> ฮ่าฮ่าเอาเว้ยโจโซ สวย อุ้ย อุ้ย จู้จู้จู้นี่พุ่งโคตรไวคนดู รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใช้ combo กด B นะ B จะเป็นการ slash โหดจัดเลยนะคนดูผมบอกเลย ฟึบฟึบสวยนี่เก็บ combo สวยติด combo ครับ อุ้ย มาสิ สองคนไม่ถือว่าลุมเว้ย นี่อุ้ย เออเออ เออ เอาว่ะเอาว่ะเราเก็บแค่สองนี่มาคนดู สวยนี่วิ่งมาแบบวิ่งมาโคตรไวกดปุ่ม B นะครับคนดูนะ เออ เออ อย่าให้มันฆ่าอีกตัวหนึ่งนะเว้ย นี่นี่ สวยติดติดอีกโค้งไม่ดู โอ้ยโอ้ยโดนเลือด ตัวโซแม่งโหดจัดเลย นี่นี่สวยครับ อุ้ย ปึ๊บหลบได้นี่นี่ สวย เออ เออ มาดิโจโซ เฮ้ยทำไมมันตีได้ตลอดเลยวะโอ้โห เริ่มงุนงิดแล้วคนดู ปึ๊บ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 สวย นี่นี่ เออ เอาหน่อยเว้ยมีงูมิอย่าถ่วงดิ มีงูมิอย่าถ่วงมีงูมิอย่าถ่วงสวยครับ เหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย โอ้โห
骨は手遅れだ。あがくだけ無駄。
อุ้ย
足だけじゃ
เออ เอาว่ะ นี่นี่ เออ กระเด็นครับสวย เออ สวยนี่แน่พลังสวรรค์
あがくだけ無駄なんだ。
อุ้ย เนี่ย skill ยิงอย่างเงี้ยคนดูผมโคตรเซ็งในระยะใกล้ ปึ๊บฟึบนี่เรียบร้อยครับอือหือเกือบไปแล้ว เออเรียบร้อย combo นี้นี่แน่เฮ้ยเราแพ้เหรอวะ ผมโดน skill จากโจโซก่อนข้างหลังนะครับโอ้โหเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้เกือบชนะแล้ว เออโดนดึงเกมเลยคนดู บ้าเอ้ย แต่ก็โหดอยู่นะเริ่มเล่นเป็นแล้วเริ่มเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวต้องลองใหม่อีกรอบหนึ่ง มา ลองดูอีกสักรอบครับคุ้งใช่ดู เฮ้ยเจอตัวซ้ำกันด้วยนะประเด็นน่ะ ต้องดีใหม่ต้องดีใหม่อย่างนี้ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวเราแพ้แพ้บอสแป๊บนึง โอเค เอาใหม่เอาใหม่ มา เออต้องอย่างนี้ต้องตัวนี้ มาเว้ย
恨みはねえ。ここで殺す。
ไปฮะ
給料分は働いて
ไป
驚いたか。
กด บี นะผมเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้จังหวะเล่นแล้วสวยนี่ อืออือสวยครับคอมโบติดโคตรง่ายอือ สวยนี่เห็นไหมโอ้ตัวโคตรโกงอ่ะคนดูผมบอกเลยมันอยู่ที่คนเล่นแล้วแหละเนี่ยกด บี แบบมันวิ่งจุ๊บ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 ปุ๊บอุ้ย เออเออเออ ปุ๊บสวยเข้าข้างหลังโอ้วิ่งโคตรไวอ่ะคนดูนี่ถ้าเป็นแบบว่านี่จะไม่มีไสยเวทนะแต่ว่าจะใช้อ่าอาวุธ อาวุธอ่าสุดโหดนะคนดูนะ เออ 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 โอ้โหเบื่อไอ้พวกตีไกลว่ะ มันจะตีไม่ค่อยแรงนะคนดูนะผมบอกเลย แต่ก็อย่าประมาท อย่าประมาทอย่าประมาทสวยเออ อุ้ยหืม อุ้ยโอ้โห เทคนิคคำสาป อืออือ โอ้ยทำไมมันใช้ skill ยากแท้อือตีปกติเลยแล้วกันตีปกติแล้วก็พอเอาเว้ย มาว่ะ ฟืบฟืบหลบได้สวยนี่โอ้โหโคตรโกง นี่เนี่ยเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง นี่เลยครับเรียบร้อยเสย สวย โอ้โหโอ้โหโอ้ เดี๋ยวเอาฮานามิก่อน นี่นี่ โอ้ย เออจอยเอทแท็ก อืมอืมเนี่ย เฮ้ยมันมีตัวลอยปะคนดู โคตรน่ารำคาญเลยพวกตัวตีไกลอย่างเงี้ย นี่เนี่ยเฮ้ย เออเรียบร้อยครับ ต้องไปจัดการตัวนู้น เมงูมิเมงูมิเรียบร้อยไม่ใช่เมงูมิอันนี้ อีโซอีโซเหรอ นี่เมงูมิมันอยู่กับเรา สวยสวยเมงูมิจอยเลย <laughs> อุ้ย โหเกือบจอย skill ได้ นี่แน่ เมงูมิแม่งมันไม่มันไม่รู้จักมวยนั่นเลยคนดูมันมันวิ่งกันคนละรุ่นเลย โอ้โอ้ เมงูมิมึงตีมั่วจริงๆเลยเอ้ย สวย นี่ เออ โอ้ย พวกตัวตีไกลแล้วผมสิง ไอ้ โอ้ย
驚いた終わり
หมิงอื้อเรียบร้อยสวยโนบาระ นี่ สวยครับ สวยที่คุ้งได้มุง เมียงูมิมึงช่วยแบบจัดการมันหน่อยดิเพื่อน เออเออ เออสวยสวยตรง skill โอ้โห
小手調べだ。
เออ มา
何倒す。
ผมแปลงร่างก่อนเอาไว้ cleaning mode ก่อน แอล ที แอล ที กับ อาร์ ที อยู่ไหนวะ
全て問題なし。
เออ เนี่ย แอล ที กับ อาร์ ที โอ้โหโดนแล้วเพื่อนเรา แอล ที กับ อาร์ ที มันด้านล่างนี่ว่ะ มาดิ เออเออเออ เฮ้ย
骨は言ってねえな。
เออเรียบร้อยครับ นี่เข้าหมดแล้ว อ๋อ is over เกมจบแล้วนะเพื่อน โทจิอย่า เออ นี่ฉันจะฆ่าแกจ้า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 โนบาระโอ้โหโดนเข้าไป แข็งนี่เลยครับสวย นี่ โอ้ย โดน skill โนบาระมันตัวตีไกลนะคุณดูต้องระวังให้ดีนะครับ นางแบบ ฟึบฟึบนี่ตัวเราแบบใช้แบบพรสวรรค์คำสาปได้ นี่แน่เรียบร้อย <laughs> ตุยเย่ครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าเกม Jujutsu Kaisen Cursed Clash นะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวโทจิตัวนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะหาโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับราคาประมาณพันกว่าบาทนะเอออันนี้ของ Bandai Namco เป็นผู้พัฒนานะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี พี เอส พี เอส สี่ พี เอส ห้า แล้วก็ Xbox นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า